เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ภาคกลางของไต้หวัน คร่าชีวิต สองพัน กว่าคน ความเสียหาย สามแสน กว่าล้านเหรียญไต้หวัน วันครบรอบเหตุการณ์ดังกล่าวกำลังจะมาถึง เพื่อกระตุ้นประชาชนเตรียมพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉิน กระทรวงมหาดไทยร่วมมือกับไฮเปอร์มาร์เก็ตในไต้หวัน จัดมุมสินค้าอาหารและของใช้ที่จำเป็นให้ประชาชนเลือกซื้อ 徐國勇รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยแนะนำให้ระวังภัย ไต้หวันตั้งอยู่ในเขตมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหว ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา
所以在这里
สำรองอาหารและน้ำสำหรับ
看到有很多
สามวัน
可以说都是必备的哦。
เพื่อรับมือกับเหตุฉุกเฉิน
可以看到，譬如说手电筒，哦，哎，
ที่นี่จะเห็นของที่ต้องเตรียมเอาไว้หลายอย่าง
好，我们的饼干，啊，这些饼干可以保存相当的久哦，这些罐头，然后另外罐头，
อย่างเช่น ไฟฉาย ขนมปังที่เก็บได้นาน
还有我们必要必备的这些，譬如说湿巾啊等等这些都可以。
ยังมี อาหารกระป๋อง และ
那还有一些可能
ยังมีทิชชู่เปียก
会碰到必须要使用到的，所以这种
มีดอเนกประสงค์ และ
多用途的哈，我们以前叫瑞士刀的哈，这一些多用途的这些刀具哈，还有像这个哨子。
นกหวีด 徐國勇บอกด้วยว่าจะต้องยึดเฟอร์นิเจอร์ไม่ให้เคลื่อนไหว ติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัยเพื่อลดความสูญเสียจากภัยพิบัติ นอกจากร่วมมือกับห้างค้าปลีก กระทรวงมหาดไทยยังร่วมมือกับแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตช้อปปิ้ง เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับประชาชนเลือกซื้อสิ่งของรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai ไต้หวัน